แล้วตัวเสียงก็มัน
อืม Imposter กับคาคิม อืม ผมคิดว่าผมจะต้องเก็บ ซีโร่ก่อน คาคิมนี่น่าจะเอเว่นมั้ง
โอ้ยเหี้ย
มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
กูอยู่
มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
เจอศพที่ไหนวะ
แล้ว
ผมเห็นชัดเจนเลยครับคุณลงท่อครับ
ใคร
แล้วลงท่อ
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
พูดดิ
อะไรใครลงท่อวะ
สีเขียวอ่ะคาคิมอ่ะเห็นลงท่ออยู่
อยู่กับน้ำตาลอ่ะใครน้ำตาลใครน้ำตาล
กู
ใช่เหรอวะ
เพื่อนโตเพื่อนมึงไง
กูอยู่กับก๊อตหน้าห้องแอดมินกูอยู่กับ
มันมี
เห็น
ใครใครสีเขียว
แอดมินก็เชื่อแล้ว ห้อง
ใช่เปล่าใช่เปล่าคาคิมคาคิมให้เขาให้เขากล่าวหาอย่างนี้เหรอวะ
คาคิมนี่ใครวะ
คาคิมนี่ใคร
คาคิมนี่ใครวะ
ไอ้โดม
ไอ้โดมปะ
ไม่มีอะไรจะเถียงเลยเหรอวะ
ไอ้โดมไม่ใช่มูจิป่ะ
ไม่โมโมจินี่กู
เอ้าเหรอเอ้าไอ้โดมคาคิมเหรอ เอ้าไม่พูดเลยเหรอไอ้โดม
เปิดไมค์หรือเปล่า
ของดินหรือเปล่า
คือ โดมไม่นะ
เอา ได้เอาได้อ้าวไออาร์ตไม่เปิดไมค์
เอาไอ้โดมไม่คุยกับเราอ่ะ
อินดี้สัตว์
ฮะ
ฮะ
เอาแล้วทำไมอ้ำตาย
อ๋อมาพิมพ์เอาหรือเปล่า
อ๋ออ๋อเออเนาะเออกูขอโทษ
ไหนมันพิมพ์เอาไหนวะ
ควยเลเว่นไอ้
เนี่ยเหรอ
ขอโทษครับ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 
ไม่รู้ว่ะ
มันโซ่
แตกเลยมัสโซ่
โดม
โอ้
ไอ้เหี้ยเล่นร้อยคอยนานอีกแล้วกู
โต้เดินมา
โดม
เป็นศพแล้วห้ามพูดเลย
โดมแก้ตัวไหมแก้ตัวไหม
ผมไม่พูด พูดอะไรหน่อยดิ
ไม่โหวตตัวเองก่อน ก่อนนั้น
มันมันเป็นอยู่ไหนวะ
โดม
โดม เรียบร้อยแจก โอเคผมเหลือคนเดียวละ
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นในมือถือเดินยากไอ้สัตว์
อีกหกคน โอเค คิวคูลดาวอยู่สามสิบเอ่อ ตอนนี้เนี่ย คิดว่าน่าจะต้องแยกไปฆ่าใครคนใดคนหนึ่งก่อน แต่ว่า อูจิระแวงผมครับ ผมจะเดินหาคนก่อน เอ่อผมน่าจะฆ่าคนที่อยู่แถวนี้ก่อนมั้ง เดี๋ยวฆ่าคนที่อยู่แถวนี้แล้วเอาพังออกซิเจนน่าจะดี อ่า พังออกซิเจนโอเค วิ่งกลับไป ทีนี้เราก็จะซ่อนศพได้สักพักหนึ่งมั้งนะ ซ่อมเสร็จยังเนี่ย มีใครมาซ่อมอีกไหมเนี่ย โอเค ได้อยู่ คูลดาวสิบวิ เฮ้ยชนะปะเนี่ย อุ้ยนิดเดียว สี่วิ โอ้เสียดายว่ะ โอเค ผมต้องหาเหลี่ยมฆ่าดีๆครับ
Why you bully me?
แล้วก็
ได้ยินครับ
ได้ยิน
โก้อยู่ไหนโก้
อยู่ไอ้คาเฟ่เรียกำลังเดินไป ทางห้องยิงปืน
คาเฟ่เรียกำลังเดินไปทางห้องยิงปืนเหรอ
ศพอยู่ไหน
ศพศพอยู่ห้องห้องคนขับ
ขับแล้ววะ
ห้องคนขับอ่ะห้องตรงข้ามกับห้องออกซิเจนอ่ะ
ไอ้ลามาอยู่ไหน
ทางซ้ายมีหนึ่งอ่ะแล้วก็ตรงห้องยิงปืนมีหนึ่งไม่รู้ใคร ใครอยู่ซ้ายอ่ะ
อยู่อยู่ซ้ายนะอยู่ซ้ายอยู่ตรงห้อง แควสเยอะๆเห็น สีน้ำตาลตายอ่ะป่วยนี่ใครวะไอ้ก๊อฟเหรอ
อืมน้ำตาลไอ้ก๊อฟ
ไอ้ก๊อตชื่อควยใช่ไหม
อยู่
ปกติตั้ง
อยู่ฝั่งซ้ายสุดห้องห้องที่แปะมือ
ฮะ แปะมือห้องไหนวะ
ห้องซ้ายมือสุดนะห้องอะไรวะเขาเรียก ก็ได้เรื่องราว
เรามามาจากห้องไหนเรามา
Reactor
เรามา
สแกนมือ
ตอนเรามาอะไรวะตอนเรามาซ่อมไอจะมาออกซิเจนอ่ะเรามาไปอยู่ห้องไหนมา
ตอนซ่อมออกซิเจนอ่ะกูก็ซ่อมออกซิเจนทั้งสองเลยไอ้อีกข้างหนึ่งซ่อมไอ้ข้าง โอ ทู แล้วก็มาทางนี้ก็มีใครซ่อมอยู่กูก็เดินกูก็ยืนรอ
อ่าอ่า
ออกลิสคอมดีกว่า
กูน่าจะ
เล่น
สวนกะลามามั้ง
แล้วแล้วอ่ะแล้วแล้วก้าอยู่ไหนก้า
อยู่ห้องซ้ายมือสุดเลย
กล้าบอกอยู่ reactor
กำลังจะไปทำ quest เห็นสีน้ำตาลตาย
สีน้ำตาลตาย
ผ่านทางพอดีใช่
สีน้ำตาลตายทำไมแล้วทำไมไม่กด
กดไม่ทันโดน report ไอ้ไทย report อะไซโอริม <laughs> เซียว report
ไอ้เหี้ยชื่อ อย่าอ่านเยอะ อย่าอ่านสิ
ไม่ก็กำลังจะไปกด report นั่นแหละ เออ report ปกป้องก่อนไง
เอาเอาไงเนี่ย skip เหรอ
quest เหลือสองไง น่าจะได้ skip แล้วนะ
ทันละเออน่าจะได้ skip ก่อนแหละ ผมนี่มัน Jack the Ripper โอเค ผมวิ่งไปซ้ายดีกว่า ทำไมเสียงวิ่งไม่ออกอ่ะ ด้านล่างด้านล่าง Security นี่เขาอยู่ด้วยกันนะ โอเค มันน่าจะเดินเกาะกันนะพวกเนี้ย <coughs> อ๋อเวลาเราเข้าไอเนี้ยมันจะ ไอนี้นะ มันน่าจะ cooldown คิวอะ แต่ผมหาคนอื่นไม่เจอตอนเนี้ยคือเมื่อกี้มันมีคนหนึ่งแยกไปเว้ยผมต้องหาก่อน อ่าน่าจะห้องแอดมินมั้ง น่าจะห้องแอดมินใช่เปล่า ไม่มี ห้องยิงปืนล่ะ ห้องยิงปืนห้องยิงปืน
Hello there.
จะกินกูบอกว่าไอ้เหี้ย
ผมจะปิด reactor ตอนนี้ โอเค คิว cooldown เหลือยี่สิบสามวิ ขอให้เขาไปช้ากว่า ที่คิว cooldown ผมเสร็จนะถ้าผมฆ่าเสร็จผมน่าจะชนะเลย ก็ ขอร้อง ผมอาจจะมายืนเนียนๆก็ได้ โอเค ผมน่าจะชนะละ เหลือด้วยกันสามคน ว่าไงน้อง
ไม่ได้หรอกไปคนเดียว
แล้ว
ว่าไงน้อง
โก้เป็นจริง
ฮัลโหลสวัสดีครับน้องๆโซโล่ครับ
มาแล้ว
ทำไมกูไม่ได้เป็นเลยวะ
ไอโดม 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 ไอโดมนี่เรามีไอโดมไหมเนี่ยเมื่อกี้กูเล่นอยู่คนเดียว
เมื่อกี้
แค่อะไรกู
แค่นี้
กำลังทำ quest มาสั่งกูอ่ะ
พูด
ใครวะ